ก็ต้องมีคนคอยกำกับไว้อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งแย่ง อย่างงั้นจะแย่งตลอด บอกถ้านั่งเรียบร้อยจะแจกถ้ายืนไม่แจกอย่างเงี้ย เตรียมเลยโทรโข่งดังๆแม้ตะโกนสู้กับไม่ไหว
ลุยไปเลยลุยไปเลยนั่นน่ะ เออ
ไม่เป็นแถวแล้วอ่ะทำไมไม่เป็นแถวกันอ่ะ แถวเนี้ยลุงยังไม่ได้เลย
ใช่ครับผู้ว่าเห็นไหมโดนด่าเลย ใช่ มันไม่เป็นระเบียบอะ
นะอยู่ในความระเบียบนะครับ เข้าตามแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นั่งรอเจ้าภาพนะครับ เดี๋ยวเจ้าภาพคงจะมาแจกของนะครับ ขอทุกคนนะนั่งนะครับ ให้มีระเบียบเรียบร้อยด้วยครับ
ลุงได้บัตรกี่ใบ
เอ้ยถ้าจะเอาชีวิตไม่รอด
ลำบากไหมครับแม่
ก็เหนื่อยพักนึงเนี่ยพอดีมีคนช่วย
อันนี้ตอนนี้เราแย่งมาได้ถุงนะ
ไม่ได้แย่งเขาเขาเอามาให้
เขามาให้สงสารเนี่ยเขาสงสารใช่ไหม
นั่งอยู่ตั้งแต่เช้าแล้ว
อยากบอกกับคู่คนจัดงานไหมครับว่าครั้งหน้าให้จัดให้เป็นระเบียบหน่อยฮะวันนี้ดูแลวุ่นวายไหมแม่
ไม่ไหวแล้ววุ่นวายมาก ถ้าแบบยังไงบางทีคนเอาไปแล้วก็กลับมาเอาอีกอย่างเงี้ย แล้วไอ้คนที่แบบ
ได้แล้วก็เวียนเนี่ยเวียนเนี่ยใช่ไหม
ใช่จะเวียนแบบเนี้ย
คือว่าให้เขาแจกไปเลยใช่ไหมไม่ใช่ต้อง
มันก็ลำบาก มันต้องท่าทางที่ดีนะ ต้องแจกบัตรก่อน แจกบัตรแล้วก็ให้เขาเอาบัตรมาเอา อย่างนั้นอ่ะใครไม่มีบัตรก็ไม่ต้องให้ข้าวเขา
ครับ ความไงป๋าเราได้ไหม
ไม่ได้ ผมไม่ได้ของเลย
ไม่ได้ของเลย
สองรอบเมื่อเช้าก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ จะถึงเราก็ไม่แจก เนี่ยแจกบัตรแล้ว
มีคนแซงคิว ป๋าเห็นว่าคนหนึ่งได้ประมาณ3 ใบอะครับ3 ใบก็มี
ใช่ใช่ มันแจกแต่พวกมัน
แจกพวกเขา อยากจะบอกกับเจ้าของงานก็ไม่ว่าให้แจกให้เป็นระเบียบวันนี้หน่อยครับ
จัดงานนี้
ครับรู้ฟาร์มรู้สึกเราไงเราเห็นเหตุการณ์ประชาชนแย่งข้าวกันรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกแบบมันหดหู่ใจอะค่ะ เพราะว่าเขาก็อยากได้เนาะเราก็เข้าใจเขามาเขาก็ไม่มีเขาก็อยากได้เนาะแต่ว่าการบริหารจัดการคือมันผิดพลาดตรงนี้ต้องแจกบัตรคิวก่อนแล้วคุณจะแจกกี่ชุด
ครับ ครับ
คุณก็ต้องทำไว้ว่าวันนี้มีเท่านี้ชุดพรุ่งนี้มารับบัตร มีบัตรคิวแล้วก็มารับของไปจะได้ไม่วุ่นวายอย่างงี้ไงคะ
ครับผมแต่วันนี้เขาแจกด้วยแจกตัดก่อนคนที่มารอใช่ป่ะ
ค่ะ จ้ะใช่ค่ะ
แจกคนที่มารอ
แล้วเขารอนานแล้วไม่ได้เขาก็เลยมีการโมโห
โมโห
<chuckles> ร้อนด้วยค่ะ
แต่คนที่มาทีหลังกลับได้ข้าวก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
แม่หมดไปแล้ว
เป็นตัวเขาแจกหมดกี่ชุดครับเนี่ย
300 ชุดครับ
300 ชุดนะ วันนี้ทำไมถึงมีเหตุการณ์ วุ่นวายเกิดขึ้นครับ
วุ่นวายก็คือว่าคนได้บัตรไปแล้ว
ครับ
ครับ ก็คือพอได้บัตรไปแล้วก็ไปเวียนกันอยู่ข้างหลัง พอคนที่ไม่ได้ก็จะมีปัญหาภายหลังนะครับ
เมื่อกี้โดน
ก็คืออยากจะช่วยครับ
ครับ เมื่อกี้เราโดนลุมมาเรารู้สึกเป็นไงบ้างตอนที่เขาลุมมาแย่งบัตรเราอะ
ก็รู้สึก
กลัวไหม กลัวนะ แล้วไม่กลัวติดโควิดอะกลัวไหม
กลัวอยู่ครับ
ตอนที่เขามาแย่งบัตรในคามือเราเนี่ย
ครับ ก็กลัวอยู่ครับ ก็พยายามป้องกันอยู่ครับ
เราก็กลัวเนาะ
แต่ก็บอกพยายามให้เว้นระยะห่างอยู่ครับ
นี่เรามาช่วยงานเขาเฉยๆนะ
ใช่ครับ
ครับผมคือครั้งหน้าก็อยากให้เจ้าภาพครั้งต่อไปให้เจ้าภาพเขาจัดงานให้ดีกว่านี้ไหม
อยากจะให้จัดดีกว่านี้ครับ
หาเจ้าตรงเจ้าที่มาใช่ไหม
ครับ